ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ອັນນີ້ເຮັດອີ່ຫຍັງຊະອັນນີ້? ທອດ ທອດແລ້ວຈັ່ງມາໃສ່ ທອດເອັນງົວ.
ບໍ່ ໂຕນັ້ນນະຊິເອົາໄປທອດກິນເລີຍ.
ໂຕນີ້ເຮັດໃສ່ກະລັງເນາະ. ທອດຫໍ່ໝ້ຽງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແລ້ວຜັກບໍ່ໄດ້ຊອຍລະ
ບໍ່ມີຈັກບົດ
ເນາະ. ກິນຫໍ່ໝ້ຽງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຕົ້ມຫຍັງເຮີ້ຍນີ້?
ຮະ? ອັນ
ທອດ
ເອັນງົວ. ອັນນີ້ຊິມາເຮັດຫໍ່ໝ້ຽງກັບແມ່ເຖົ້າ. ກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວຖ້າເບິ່ງເນາະ. ດຽວຊິເຮັດແຈ່ວ ແຈ່ວນັ້ນຊິມີເປັນແຈ່ວ ອັນແຈ່ວນ້ຳ.
ມັນກໍຢາກມັນຝາດ ຢາກບໍ່ລ້າງກໍບໍ່ມັກ.
ໂອ້ຍ ເຮົາລືມເລີຍ. ໄດ້ ເບິ່ງເຮົາຊິລ້າງກ່ອນ.
ເກືອ ມັນຝາດ ມັນບໍ່ແຊບ.
ເຮົາກໍຄິດບໍ່ອອກ ຄິດວ່າ ເທື່ອຊື້ມາວ່າເດັກນ້ອຍຢາກເຮັດກິນດິນວ່າຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຂົາຢາກຫໍ່ໝ້ຽງກິນກັບອັນຢອງນະ ເຮົາກໍຄິດບໍ່ອອກ.
ບໍ່ມີຈັກບົດ.
ເຮັດອັນກໍໄດ້ແມ່ເອີຍ ແຊບຄືກັນ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍບໍ່ມີຜັກ ສັ່ງເລີຍຜັກກະຫຼ່ຳ ລາວບໍ່ໄດ້ເອົາໃຫ້ ລາວກໍລືມເລີຍຊະ. ທອດໝ້ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໃສ່ອັນນີ້ນຳ ປົກກະຕິກໍໃສ່ຊີ້ນໝູໝຸ່ນ ແຕ່ວ່າປ່ຽນສູດໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພໍແລ້ວເດີ ສ່ຳນັ້ນ.
ພໍບໍ່ແມ່?
ມັນຫຼາຍໂພດ ເພື່ອຊິທອດ.
ປົກກະຕິໃສ່ໝູບົດນຳບໍ່?
ປົກກະຕິໃສ່ໝູບົດ ແຕ່ເຮົາປ່ຽນສູດ. ເຮົາປ່ຽນສູດລອງເບິ່ງ. ອັນນີ້ຖ້າເບິ່ງ. ອຸ້ຍ ແມ່ເນາະ ບໍ່ມີຜັກກິນກັບເນາະແມ່ເນາະ. ເຂົ້າປຸ້ນເນາະແມ່.
ມີລົມແລ້ວ ລົມມາແລ້ວ ໂຊຍໆມາ ເລີ່ມໜາວແລ້ວ.
ສາທຸພີ່ນ້ອງ ໜາວເດີ ສາ ບໍ່ມີແຮງ.
ຄືວ່າຢາກໃຫ້ໜາວເປັນຫຍັງ?
ແມ່ ເຮົາວ່າຢາກຊື້ເຄື່ອງເດັກນ້ອຍມາຂາຍເດ້ແມ່ ເຈົ້າວ່າແນວໃດວະ? ຫາມັນບໍ່ມີບ່ອນຢາຍແມ່ເອີຍ. ຈັກຊິເຮັດແນວໃດເນາະ. ຫາກອີອັນເຂົາຂາຍກໍພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ໃດ໋ ຫາກຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ບໍ່ຢ່າແຫຼະ.
ອີຫຍັງກໍຢ່າມັນ
ໄປຊື້ເກີບສະຄໍເຂົາຊະ ບໍ່ແມ່ນເດັກນ້ອຍບໍ່ຂາຍ ເພາະວ່າມັນອັນຫຼາຍຢ່າງ ມັນມາຍ່ອງມາແຍ່ງ ອັນນັ້ນກໍຍັງພໍແຮງ. ອຸ້ຍ ລາວເລາະໝົດຕະຫຼາດ ລາວມາເລາະສອງສາມຮອບແລ້ວ ກະຢ່າລາວ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນດອກ. ເລາະຮ້ານນະອີກກໍບໍ່ເອົາ ເລາະຮ້ານອັນນະອີກກໍບໍ່ເອົາ ລາວຢາກເລາະຊື່ໆ ແຕ່ຊື້ບໍ່ຊື້ກໍຢ່າ ຜູ້ຊື້ງ່າຍນະກໍງ່າຍໂພດແມ່.
ย่างมันก็ย่างย่างเลยเนาะ
อืม
มาบ่
โอ้โหถามเบิ่งโทรทัศน์เนาะ
ลงน้ำสวยนะบุมา นี่นะเดี๋ยวป้า มาผกว่ะ ผกอยู่ใช้นอกบ่
กินเด้ ตำถั่วดินบ่
ตำถั่วดิน
อีหยังอันนี้แม่ก็ซื้อหลายเขาไหมเถอะ คือหลายแท้อันนี้นะ
หมอใส่ข้าวปุ้นจังไหนเตรียมงานเจ้านั่นแหละ
งานเจ้าแล้วจังหน่อยนะ แม่เฒ่าก็ผัก
เอ้าก็แม่นแต่ว่า
เออก็แม่นเนาะ ก็ว่า
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเราก็ลอบแหละเกี่ยมแหละ เกี่ยมโลด งัวตัวใดที่พี่เดี๋ยวเอามาเด้อเดี๋ยวเอางัวจ่อยมาได้ทุกคนเนี่ย
ว่าถ้ามีแต่ต้นจ้อยเป็นงัวอึดหยา
มันมีเครื่องใหม่เด้
เออใช้อยู่เครื่องใหม่พอดีเลยเนาะ พอดีกินเครื่องใหม่
มันพี่ก็เอามาโลดทองโตคั่วบาทเดียวโลด
ลูกเคยว่าจัดให้จัดให้
เฮ้ยเป็นข่อยเมื่อยเฮ็ดงาน
เอาแต่งวดเอาไปเถอะบ่เอายังตัว
เอ้าแต่
เงินคำบ่เอาตัว
เฮ้ยเงินนั่น200,000 บาทแล้ว
เงินกับคำแต่ว่า
โอ้ก็เรียกว่าแต่งวด
สิเซ็งกันกับมันน้องหลา
เออ
น้องสาวหลาเซ็งกันกับเราวะ
เอาเนี่ย
เห็นลูกน้องสาวหลาก็สิอ้ายแหละ
ตายแล้วเฮาบ่มีขึ้นโดนลองลองโซหลาบาดนี้
แม่แม่เอาพวกใส่อยู่นี่แม่
พวกละ
ใส่หมดหนึ่งเนาะ
บ่อาบน้ำแล้วลูก
มันเป็น
อาบน้ำแล้ว
เจ้าอาบน้ำ
กินยังน่ะ
ครับ
กินมะขาม
คำดอง
ขามหน่อย
เจ้าเป็นกกกับชงกกแล้ว กกลงมาแล้วก็จะลุดลงลุดลงแต่ว่า
เอาแล้วบัดนี้คนกกบัดบ่มีคือคนหลาบัดนี้ได้เถอะบัดนี้เฮา
เอ้าก็เห็นมันนั่นสิ เห็นมันได้หน้าได้ตากูแต่ว่า เห็นมัน
เฮ้ยเห็นไงเฮ้ยจะวางแผนเลย จะวางแผนอายุ ได้หนาได้ตา
เอาหนาหลายๆนะเฮาเพราะคนหมักเอาหนาดิ
เขาแก่แก่ขาดองเท่าใดเนาะ โอ้ย50,000 บาทอายเลย เขามาซื้อขาดองหน่อยเท่
แม่ใส่เงินอยู่มาพอดีนี่แม่
ใส่ไม่บอก
ขายอยู่บ่คะ ใครตำหัวสิไคร้
บอกพ่อบอกแม่แล้วบ่
พอดีอันจะเตียงอ้าปากก็
เดี๋ยวเลี้ยงขายนามาแต่งเนาะ
เมื่อยเมื่อยเนาะ เอาผูกแขนนางแมวผูกไผ่อีก ผูกแขนนางผัดกับเฒ่าห้ำอีก
อย่าเว้า อย่าเว้า เขาได้ แม่ใส่หมดแล้วบ่ถั่วดินนี่เนาะ มันจึงแซ่บเนาะ ตำถั่วดินพี่น้อง ใส่พอแล้ว หมากพริกนี่บ่ใส่อีกแล้วเนาะ ย่านมันเผ็ดเนาะ เด็กน้อยสิกินนำบ่ได้ สิไหม้ไปจ้ะ
ผูกแขนเฒ่าห้ำอีกได้จักหน่อย แล้วซะ
เอาบ่ทำถ้าไปผูก
บ่ทันได้ผูกแขนใด
ผูกอยู่บ้านสาวพัดแล้ว
เออ
เฮานี่ผูกบ่อนเดียวก็แล้วแหละเฮา
เออ
ย่ายังทุกข์ยากอยู่
ย่ายังทุกข์ยากอยู่ มีบ่ย่า
ค่าดองนะปลงหมดแล้ว ค่าดอกค่าดอง
ดองล่างแล้ว ยังแต่ว่าแขนมาผูกนะ
แต่ว่าผูกแขนเฮือนย่า เฮือนนั่นสาวพัดผูกแล้ว มีแต่บ่ทันได้ผูกแขนแบบฮับไพ่บ่แม่ เขาฮ้องอีหยังก็แม่ แบบอีแมวหั่นนะ เออ แบบว่าผูกแขนนี่ซื่อนะ
เฒ่าแก่ซอย เฒ่าแก่ใหญ่
หัวเฒ่าแก่ แม่ทอดหมดเลยบ่แม่
เฒ่าแก่ใหญ่
บ่ บ่ ทอดหมด ทอดเท่านั้นแหละ มันหลายแล้ว
ทอดให้ไผนี่
มันไหม้บ่
บ่ ห่อ
เออ
พอบ่
โอ้ย จะทอดติ มันหน่อย
เอือบได้ไม่มีนะ
เอาเกลือตื่มใส่หน่อยหนึ่ง
โอ้ย มันสิเค็มโพด
หิวข้าวบ่
บ่ทันได้
หิวข้าวแล้วบ่
เอือบแล้ว เอือบแล้วแม่ เอือบแล้ว ทอดเอ็นวัวพี่น้องเอ้ย
ข้าวเจ้าก็มี ข้าวเจ้านี่
เรากินข้าวเปียกเรา
ข้าวเจ้าก็มี บ่แม่นนะข้าวเจ้านี่
แม่น เราไปกินซี้นงัวโขกก้างมา ผัดน้ำตาลเราขึ้น เรากินข้าวเปียก
ข้าวเจ้า
ต้มหยัง
บ่พอมัน
เจ้าสิใส่หยังแน่นั่นน่ะแม่ บ่
ร่อนอยู่ในนี่เด้
เออ ร่อนกับไข่ ร่อนใส่ละ
นี่เบื้องขวามือนี่
แม่ใส่อีกอยู่ผักบัวนี่ลูกเท่าไหร่
พอแล้ว เบื้องขวามือดู ลอกเลยเอาไว้เที่ยง เอามาใส่ล่างใส่เลย
ล่างบ่ กับไข่บ่
เอาจักหน่วยใส่
หอยใส่ซ้ำมันแขนแน่แหละ ใส่ลายกระแซบ ทำเสร็จได้บ่
ลงมันเถอะ
ฮะ
เราต้องหายใจก่อน
ไข่ไข่ ไข่หลายมันจังแซ่บ
อิหยัง
ก็แบบไรมันสิคม
พอพริกไทยพริกไทย
อืม
เกลือเป็ดนัวมัน
เอาใส่อีกบ่ยอนะ
พอแล้วหลาย
พอบ่
เป็ดนัว
ใส่นี่ก็แซ่บ
เป็ดนัวกับมันนะ พอ ใส่หลาย ใส่ซีอิ๊วหน่อยนึง ทอดเอ็น
น้ำตาลน่ะใส่นิดนึงเนาะมันนัว
ทอดเอ็นซื้อเอ็นงัว
อะไรคือบ่เห็นน้ำตาล
เท่าไรแม่เอ็นงอนรู้ไหม
สีบ่เอ็นงัวนะเอ้า
โลหนึ่งเท่าไรก็โลหนึ่ง 30
นี่เป็น เด้ทำ
เอ็น เอ็นงัวของเรา
ว่าใส่เส้นร่อนนะแม่ ใส่ร้ายก็แซ่บได้แม่เส้นร่อน
เออจ้า
บัดอันเวลาที่เขาทอดนะมันบ่เห็นหอดเส้นร่อนครับ ใส่ร้ายลูก
โลหนึ่ง 30
มันแซ่บ
มันจีเนี่ยตัวนี้
ซื้อโลหนึ่ง
เป็นหมักได้เนี่ยมัน
เอาซอย หลายหนึ่งใส่มันก็ไว้
ใส่อีกเป็นยังไง
บ่มีแครอทเนาะ
งานมันแซ่บอยู่ละ อร่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว ไอ้ว่าผักบัวยาย
พอแล้ว
กินด้วยกันเด้อพี่น้อง มาเสร็จแล้วมากินด้วยกัน เขาห้องอันภาษาไทยนะเขาห้องอันอิหยังก็ โปเปียะบ่อิหยังก็แม่นบ่
อืมปอเปียะบ่ยังบ่หูกัน
หลายแต่ เอาบ่วงหน่อย
ใส่ซองตัวนี้เดี๋ยวฉันกินเอง
ห่อแล้วทอดเว้ย
ฮะ
ห่อแล้วก็มาทอดประมาณนี้
เออห่อแล้วก็ทอด ก็จะกินกับผอยอยู่ตลาดนะได้เจะไปจือบ่
อืม
ต้องซื้อน้ำไปตานะ
อืม
อีแม่เราห่องามนะอีแม่นะ
ข่อยห่อบ่เป็นข่อยห่อมันขี้ล่า มือข่อยแข็ง
นี่พี่น้อง เป็นรูปร่างแบบนี้
งามค่ะ
งามอยู่
ข่อยห่อบ่เป็น
โอ้โหเป็น เจ้าน่ะเป็นคนพาเขาห่อห่อเหมียง
ข่อยห่อมือข่อยแข็งห่อแล้วมันหลับนะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อฝากติดตาม ช่องดาวเรืองกับบ่าวไก่เด้อพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ขอมาคลิปหน้าพี่น้อง
กราบสบายดี
อยู่ดีมีแห้งดูกุศลเนาะพี่น้องเนาะ
ข่อยลง สบายดีปะลุง สุดจะส่ง ตัวข่อยลงคลิป